Wait a minute. I think I lost my consciousness in the sixth dimension.
One day trip นะคะที่ย่านกุฎีจีน แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านวินเซอร์นี่เป็นบ้านไม้สักทั้งหลังนะคะ แล้วก็ยังสภาพคือถ้านับตั้งแต่สมัยนั้นอะก็ 200 กว่าปีได้ ก็ยังสภาพค่อนข้างดีอยู่เลยนะคะ คือ original มากๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรค่ะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือจะบอกว่าแบบมันเป็นแบบไฮไลท์ที่แบบเรา research แล้วก็อยากเห็นมากว่าขนาดมันจะแบบบิ๊กเบิ้มขนาดไหน เขาบอกว่าเป็นระฆังนะคะ ในวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ โอ้โห คือวิวสวยมากทุกคน แบบเราเดินมาจากตรงวัดกัลยาณมิตรนะคะ มันใกล้มาก แล้วก็เดินตามแบบ route นี้มาเลย มาหยุดอยู่ตรงนี้ ก็คือจะได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ได้วิวสะพานพุทธตึกต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าเกียนอันเก่ง จะบอกว่าเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เพราะว่าเป็นศาลของเจ้าแม่กวนอิม แล้วจะบอกว่าบังเอิญมากเรา save ศาลอันเนี้ยไว้ใน TikTok นานมากแล้วทุกคน แล้ววันนี้ได้มาสักทีนะคะ เรามาที่นี่ทั้งทีนะคะ เราก็ต้องสั่ง Signature Menu นะคะ ขนมจีนแกงคั่วไก่ โปรตุเกสดั้งเดิมไม่ผสมไทย
แล้วแกแม่เขาอ่ะแม่เขาเป็นจีนมันก็กลายเป็นอาหารคือลูกผสมอะ
อ๋อ โอ
ไทย้จีนโปรตุเกส
อ๋อ แปลกมากเลย หนูไม่เคยทานเลยเดี๋ยวต้องลองมีแค่ที่นี่ทุกคน
ค่ะ ไม่ชุมชนโปรตุเกส ค่ะ
อยู่เมืองนอกยังต้องบินมานะคะ
เดี๋ยว ชาวอ่าน
ทีเด็ดคลิปหน้า เราจะพาไปที่เด็ดๆที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดอะไรเด็ดๆ